คราวนี้ไปอยู่ตรงแฟรี่อ๋อขออนุญาตเรียกชื่อห้างเลยเนาะ
ครับ
ครับที่
ครับ
เพราะว่าเขาให้โอกาสผมปรากฏว่า
โคราช
คนเยอะเขาที่เขาเรียกว่าหมอดู
อ่าฮะ
อาย
อายไหมฮะ
อาย
ตอนไปดูแรกๆอาย
หมอดูตาบอดไม่ได้ดูให้เขาไปอ่านเหมือนกันที่บอกอยู่
ก็ยื่นไปเขาหยิบไพ่มา
ก็ยื่นเหมือนส่งเซียมซี
เหมือน
แล้วก็ส่ง
ให้
เซียมซีแหละ
ไปต่อ
อ่าฮะ
แต่เขาเรียกหมอดูอาย
ครับ อาย
ก็เลยให้แฟนไปดูที่ข้างล่างมีร้านหนังสือ bookstore อยู่
ครับ
ไปหาหนังสือปรากฏว่าไปปิ๊ง มีไพ่ยิปซีไพ่พรหมยานผมก็ปิ๊งไพ่พรหมยานผมเคยได้ยินสมัยก่อนอยู่โรงพยาบาลผมได้ยินพวกพยาบาลพวกเด็กๆอะนะ
พูดถึงไพ่นี้
พูดถึงไพ่พรหมยานบอกโอ้ไพ่นี้ศักดิ์สิทธิ์นะน่ากลัวนะ
อืม
อะไรมีพญายมราชเลยเอาอันนี้มาเลยมา
เอามา
ผมว่ามาให้แฟนอ่านให้ฟัง อ่านให้ฟังทุกวันทุกวันทุกวันให้มีทั้งหมด67ใบ
ครับ
อ่านให้ฟัง
อ่านทีละใบ
อ่านทีละใบอ่านทีละหน้าอ่านทีละเล่มอันไหนอันนี้ให้หยุดอ่านวันแล้ววันเล่าคือตอนนั้นก็ยังจับไพ่10 บาทอยู่นะแต่ระหว่างที่จับไพ่10 บาทนี่ก็ยังอ่านอ่านอ่านฟังฟัง
นั่งฟัง ฝึกนานเหรอ
ฟัง ฟังแล้วคิดนะคิดตามพระไพ่บางใบเนี่ยถ้าสมมติว่าทวนคำถามว่า จะได้ย้ายไหม สมมตินะเป็นข้าราชการ แล้วมันจะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมใช่
มันไม่ใช่คือตำราเขาเขียน เขาก็เขียนไว้ดีอะแต่ว่าในถ้าเจาะบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อะ
ครับ
เราต้อง ไป search ใน Google คือโทรศัพท์ผมมันพูดได้นะ
ครับ
ผมก็ไป search หาใน Google หาโน่นค้นหาโน่นหานี่คราวนี้ที่แฟรี่นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มแรกที่ผมเริ่มดูผมก็ไปซื้อไอ้เก้าอี้เลคเชอร์มาตัวหนึ่ง มาดูดวง ค่าครูแล้วแต่ศรัทธาตอนนั้น
ครับ
เหมือนผมฝึกปรือ
อือ
อืม
และส่วนใหญ่คนที่เดินผ่านหน้าโรงหนังจะเป็นเด็กนักเรียน
ฮึ
อืม
ผมก็ฝึกดูไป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 เรื่อยๆแล้วก็ จนกระทั่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ได้โอกาสได้ไปจัดรายการวิทยุ จัดรายการวิทยุที่ขอนแก่นแล้วมีคลื่นหนึ่งออกอากาศทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
ได้จัดรายการวิทยุ
อืม
พอดี ที่แฟรี่เนี่ยเขาจะเปิดไอ้ตรงที่ผมนั่งเนี่ย เป็นที่ขายโทรศัพท์
อือฮึ
ผมก็อยู่ไปอยู่ตรงวัด แห่งหนึ่ง ที่ขอนแก่นนะผลมันไม่ work ก็เลยต้องกลับมาบ้านมาตั้งมาทำเป็นแบบบ้านที่รับดูดวงอะนะ
ทำบ้านเราเองเดี๋ยวนะอาจารย์ผมถามนิดหน่อย
ทำบ้านเราเอง
แล้วตอนที่คนที่เขามาดูดวงเขาจับไพ่ใบไหนได้อาจารย์รู้ได้ไงว่าเป็นใบนั้น
เอ้า
เพราะเรามองไม่เห็น
เขาอ่านให้ฟัง
เขาอ่านเลย
อ๋อเขาอ่านให้ฟังว่าจับอะไรมา
อันนี้พูดถึงไพ่ยิปซีนะไพ่ซีใบเดียวเขาอ่านให้ฟังเลย
ครับ ครับ
ถ้าเขาอ่านไม่ได้ผมก็คำเอาเพราะผมทำเป็นวงกลมไว้
แล้วพอมาดู
ก็
ไปทำที่บ้าน
ที่บ้าน
ฮะ ก็จัดรายการวิทยุเนาะก็มีลูกค้ามาบ้าง ก็ค่าครูแล้วแต่ศรัทธา <coughs> ก็ คำว่าศรัทธาเนาะอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
5 บาท
5 บาท
10 บาท
ครับ
มา2 คน10 บาท แล้วค่าบ้านผ่อนเบิ้ลเลย 9,000 ตอนนั้นลูกก็เรียนอยู่ม.ปลายแล้วตอนนี้ลูกเรียนปี 3
ครับ ต้องดูหลักแบบ 2,000 คน ถึงจะได้
มันไม่มีอะสิแล้ววิทยุท้องถิ่นเนาะแล้วจนกระทั่งปี57ถาวิทยุที่เคยจัดถูกปิดไปเอ้าทำไงก็ดี
อืม
ก็ต้อง Facebook ละก็ดูดวงด้วยไพ่พรหมยานแต่คราวนี้ตั้งละ
ครับ
ตั้งเป็นค่าครู200
ตอนนี้ดูอยู่200
ครับ
แล้วแม่นไหม
แม่นไหม ถ้าถามผมผมว่าแม่นนะผมมีความเชื่อว่า สิ่งใด ที่เรามีความเชื่อเนี่ยสิ่งนั้นอยู่กับเราเดี๋ยวนี้ผมมีความรู้สึกว่าไพ่พรหมยานเนี่ยเหมือนเป็นอวัยวะที่33ของผม
อืม ครับ อืม
นะ
เป็นตาแทนเราเหรอที่จะช่วยให้เราหากินอะไรเงี้ยป่ะฮะ
เป็น ก็ใช่น่าจะใช่เพราะว่าทุกวันนี้ที่อยู่ได้ก็เพราะไพ่พรหมยาน
ครับ
เพราะมีอาชีพดูดวงอย่างเดียวดูดวงอย่างเดียวค่าครู200อย่างเดียวไม่มีเรื่องอื่นเลย
ครับ
ฮะ
นั่นแปลว่าทุกวันนี้คือการดู200 บาทนี่หาเลี้ยงเราได้ทั้งเดือนเลย
หาเลี้ยงได้ครับ ผ่อนบ้านได้
ผ่อนบ้านได้
ลูกก็เรียนหนังสือก็มีค่าใช้จ่ายทุกวัน
ครับ
แล้วเราฝึกนานขนาดไหนอะครับ
ก็ตั้งแต่โน่นอ่ะตั้งแต่ประมาณสัก ปี4950มั้ง
ครับ
ใช้เวลามันก็ใช้เวลาที่จะเรียนรู้เนาะฝึกปรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะจนกระทั่งมาจนทุกวันนี้นะ
ลูกค้าเยอะไหมฮะ
ลูกค้าเยอะ
จนถึงปัจจุบันนี้
ก็ มันแล้วแต่วันนะฮะบางวันก็น้อยแต่บางวันก็เยอะเยอะที่สุดก็คือ20กว่าสายถ้าน้อยที่สุดก็ไม่ได้สักบาทไม่มีสักสาย
เรารับดูทางโทรศัพท์เหรอฮะ
ครับทางโทรศัพท์
อ๋อเปิดดู
ทางที่บ้านคืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยรับ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ย หนึ่งไม่ปลอดภัยถ้าไม่มีใครอยู่
ครับ
สองบางทีมีเด็กมาเนี่ยผมเกิดปีมะเมียเนาะผมอาจจะมีพวกเครื่องบินไอ้พวกที่มันมีมุฟเมนต์วางบนโต๊ะเด็กก็มาเล่น
อ่า
เด็กบางคนก็เปิดแล้วปิดตู้เย็นตุ้มมันรู้สึกมัน
วุ่นวายมาก
เป็นเรื่องอะไรที่แบบ มันนอกเหนือการควบคุมของผมอะนะบางคนก็เอาเงินใส่ขันขอโทษ
ควบคุม
ไม่ครบไม่ว่านะ
หยิบ
บางคนหยิบ
หยิบไปอีก
อ่าฮะ ก็เลยใช้ดูทางโทรศัพท์เอา
ดูทางโทรศัพท์
แล้วเขาโอนเงินยังไงฮะ
โอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์
มันก็จะดังขึ้นมาติ้ง
ก็จริงๆแล้วไทยพาณิชย์เนี่ยถ้าไม่ถึง500มันไม่เข้าแต่ว่าถ้าเราไปกด ที่ LINE นะกดตาม เป็น LINE Official ของ SCB Easy อ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยเข้าบาทเดี๋ยวก็รู้
อ๋อโอ้โหนี่ก็เรียกว่าใช้เทคโนโลยีในการนี้เลยนะ
ใช้ทุกอย่างอ่ะนี่คือไพ่
เดี๋ยวพี่เจ
พี่เจอีกแล้ว
<coughs> จะลองดูดวง นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เนี่ย ที่บอกว่าไพ่เนี่ยแม่นมาก
ครับ
เหมือนส่วนหนึ่งเป็น ร่างกายที่ 33
อาจารย์ดูเนี่ยนอกจากสิ่งที่แฟนอาจารย์อ่านให้ฟังเนี่ยในการทำนายต่างๆนานาเนี่ย มีใช้จากเซนส์ตัวเองในการตอบคำถามบ้างไหม
ผมอยากจะบอกว่าไอตอนที่
ครับ
ผมตาบอดเนี่ย สิ่งที่ผมได้รับกลับมาคือการได้ยิน
ครับ
แล้วมันมีสิ่งบางอย่างที่ผมไม่เรียกว่าเซนส์
ครับ
ผมไม่เรียกว่าจิตสัมผัส
ครับ
ซึ่งผมบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ได้ยินอะไรฮะ
เวลาไม่ได้ยินเสียงใครมันได้ยินเสียงคนพูดเนี่ยคนโทรมาดูดวงแล้วก็ประเมินเหมือนเสียงนี้
ครับ
แล้วส่วนใหญ่
กำลังทุกข์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย 99% โทรมาดูดวงเพราะว่ามีความทุกข์
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังจับเสียงนะมันจะจับเสียงอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งบอกอะไรในตัว
ครับ
ซึ่งผมอธิบายไม่ได้ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืม
แล้วอย่างตอนนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างพี่เจเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอะฮะ
ครับ
และถ้าให้พี่เจ
เดี๋ยวผมโทรเข้ามา
พูดแนะนำตัว
ครับ
นู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วก็เริ่มดูดวงได้ไหมฮะ
สามารถดูเป็น guideline ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ดูมาโทรมาดูดวงจริงๆเนี่ยคือคนที่ต้องการดูจริงๆ
อืม
คือคนทุกข์
หาทางอยู่
หาทาง
ครับ
หลักการในการดูดวงให้พรหมยานของผมเนี่ย 33% เนี่ยผมใช้จากตำราและจากอินเทอร์เน็ตที่ผม search นะ
33%
ครับ
อ่าฮะ
อีก 33% ผมใช้เรื่องวิทยาศาสตร์ อีก 33% เป็นเรื่องของกรรมคือการกระทำ
ครับ
ฮะ
นะแล้วจุดเด่นของผมเนี่ยเวลาดูดวงเนี่ยสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือ คำทำนาย
ครับ
อันที่สองคือวิธีการแก้ไขซ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยโอเคหลายคนอาจจะมีเรื่องของการปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกอะไรเนี่ยแต่ของผมก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมุติว่า
อือึฮึ ครับ อือฮึ
คนที่โทรมาดูดวงเนี่ยมีปัญหาเรื่องการงานก็ถามเรื่องอาชีพทำอะไร
ครับ ครับ
ผมกลับกลายเป็นว่าผมแนะวิธีการทำการตลาดให้เขา
อ๋อ
อันนี้คือ
เราใช้จากประสบการณ์ที่เรามี
ความที่ เขาพูดกันปากต่อปากกันนะ
ครับ
เหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ย แล้วก็บอกวิธีการเพราะส่วนใหญ่คนที่มาดูดวงเนี่ยก็เป็นคนเป็น ประชาชนส่วนใหญ่ซะเยอะ
ครับ
โอเค
ก็เป็นลักษณะอย่างนั้น
ครับ
ก็เป็นการบอกว่าถ้าโรคแบบนี้นะคุณต้องไปหาหมอไอ้นี่ไอ้นี่นะถามว่ามันจะหายไหมคือจริงๆเราก็รู้แล้วว่ามันไม่หายนะเราก็บอกว่าอย่างน้อยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นส่วนได้จับได้ไพ่อะไรมัน
อืม อือฮึ
ก็ว่ากันตามไพ่
ครับ
แต่
ครับ
อัน
มันก็เคยมี
ครับ
นั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราจะมาทดสอบเพราะว่าอาจารย์เนี่ยนะครับรู้ไหมในโลกออนไลน์เนี่ยจัดว่าเป็นหมอดูไพ่ยิปซีไพ่พรหมยานนะครับที่แม่นที่สุด1 ใน 10ของโลกออนไลน์ครับ
ในเวลานี้
Yes sir
อาจารย์ทิพย
เน่
เนตรเดี๋ยวให้ดูลักษณะไพ่ของอาจารย์ที่อาจารย์ทำสัญลักษณ์ไว้
จะมีปุ่มรู
อันนี้จะมีปุ่มมีรูอยู่นะครับจะเห็นอยู่
นี่
อ่า
พี่เจก่อนที่จะดูให้อาจารย์ถือไพ่ก่อน
อ่ะ อาจารย์ครับนี่ครับ ครับ
แล้วก็พี่เจเขียนในสิ่งที่พี่เจ อยากจะไอเนี้ยแล้วเก็บไว้ก่อน
เขียนอะไรเอ่ย
เขียนในสิ่งที่พี่เจอยากรู้
อยากรู้อ่ะ
และมาปุ๊บแล้วดูว่าไง
อย่างนี้ได้ไหมฮะเขียน
ได้อะวางให้ทุกคนดูเลย
โอเค อ่ะครับ
โอเคเอาละต่อไปอาจารย์นะครับจะทำพิธีนะครับ ดูไพ่พรหมยานให้แล้ว
คือจริงแล้ววิธีการดูทางโทรศัพท์เนี่ยก็จะให้ดูพื้นดวงก่อนเนาะ
กับพี่เจ
ครับ
เลือกไพ่ทีละใบทั้งหมด6ครั้งว่าบุคลิกลักษณะนิสัยการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วก็เป็นไพ่สรุปเนาะแต่คราวนี้มันเป็นการที่เหมือนการสาธิตอะ
ครับผม
ครับ
ครับ
นะก็ก่อนถามขอทราบเรื่องวันเดือนปีเกิดนิดนึงพื้นดวงเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารแต่ไว้ใจใครไม่ได้
ครับ
นะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนหรือสถานการณ์นี้ได้ดีดวงชะตานี้เด่นเรื่องคำพูดถ้าไม่ให้คนพูดเก่งเป็นลักษณะพูดแต่ละคำก็สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะแล้วผมจะให้เลือกไพ่คราวนี้ขอผ่านตรงนั้นเลยเนาะให้ถามเลยอยากถามเรื่องอะไรถามมา
ครับ เอาเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างครับ
การงานถามว่าไง
ในอนาคต จะดีไหมครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้าง
ตอนนี้ผลิตรายการโทรทัศน์ครับ
เลือกไพ่ไปที่เท่าไหร่
เลือกไพ่
1 ถึง 67เลือกใบหนึ่ง
เลือกไพ่ใบที่8ครับ
เป็นเจ้าของกิจการหรือเปล่า
เป็นครับ
ได้ไพ่นางสีดานะนางสีดาใช่ไหม
ใช่ครับ
นางสีดานะครับนางสีดานี่ก็คือ อาจจะต้องเหนื่อยก่อน นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสีดาเนี่ย คือมีพระรามมาช่วยไง
ครับ
ว่าสุดท้ายคือความสำเร็จไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยสูงและนางสีดาเนี่ยเป็นไพ่ที่โดดเด่นเรื่องพวกความสวยงามศิลปะบันเทิงเครื่องประดับอะไรอยู่นี้อย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
นะการพูดการเจรจาเพราะฉะนั้น จะประสบความสำเร็จนะทำนายตามไพ่นะครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์ลองหยิบขึ้นมาแต่เดี๋ยวให้พี่เจบอกเลขแล้วอาจารย์ทายขึ้นมาว่ามันคืออะไร ได้ไหมฮะ
ไม่เคยเจออย่างนี้นะ
ให้พูดขึ้นมาเลยอะครับว่าไพ่ใบนี้มันคืออะไรสื่อถึงอะไรได้ไหมฮะ
อ่าโอเค
มันอยู่ที่คำถาม มันอยู่ที่คำถาม สมมติว่าคุณหยิบไพ่มาได้ใบหนึ่งชื่อพญายมราช แต่คุณถามว่าการงานคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งไหมผมตอบว่าได้เลื่อนนะแต่ถามได้หยิบได้ไพ่ยมราชถามว่าสุขภาพของแม่ผมเป็นไงผมบอกไม่ดีนะ
มันจะต้องมีคำถาม
มันจะได้คำตอบคนต่างกัน
มันอยู่ที่คำถาม
อือหือ
เพราะในไพ่ใบเดียวเนี่ย มันจะบอก
ได้หลายอย่างอ่ะ
มันบอกได้หลายอย่างเพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่เรียนไพ่พรหมยานหรือว่าซื้อมาอ่านใหม่ๆเนี่ยบางทีต้องดูให้ดีว่าต้องตีความไง
ต้องแตกได้
ครับ
ต้องสามารถที่จะ อ่านให้รู้ปูโป่งเลยเพราะว่าพญายมราชนี่คือเทวะกำเนิด ใช่ไหมเหมือนท้าววิรุฬหกเทวะ
อืม
นั้นเอาอย่างนี้ครับก่อนที่จะให้เขาถามให้เขาบอกหมายเลขแล้วหยิบขึ้นมาแล้วให้อาจารย์พูดเหมือนเมื่อกี้ได้ไหม อย่างเช่น
อาจารย์อยากพูดเรื่องอะไรก็ได้
จากไพ่ใบนี้ถ้าหยิบขึ้นมาแหละ
จากไพ่ใบนี้
จากเลขที่เขาบอกแล้วอาจารย์หยิบมา
เบอร์2ครับ
หมายเลข2นะ พระแม่นางกวักความหมายของไพ่นี้คือการที่จะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือการที่จะมีอะไรทำเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นนักเสี่ยง โชคลาภจะมีอยู่นะ
ครับ
ความรักมีเสน่ห์แต่ไม่เด่น นะบางทีอาจจะเป็นลักษณะรักเผื่อเลือกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
อันนี้คือในเรื่องมีเรื่องงานกับเรื่องความรัก
อ่าฮะ
อ่ะใบต่อไป พี่เจใบที่เท่าไหร่
ใบที่21ครับ
พระกฤษณะ ความหมายของไพ่กฤษณะเนี่ยเป็นนารายณ์อวตารมาปราบท้าวราพนาสูร
ครับ
นะความหมายก็คือการที่จะได้ทำงานใหญ่รับผิดชอบงานสำคัญ แล้วก็เป็นไพ่ที่คนที่มองหางานทำเนี้ยจะมีข่าวดีเข้ามา
ครับ
แต่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าพระกฤษณะเนี่ยตายด้วยน้ำมือของนายพราน
อืม
นะปราบท้าวราพนาสูรจริงๆแล้วพระกฤษณะคือนารายณ์คือพระรามองค์เดียวกันนะแต่ว่าอวตารมาตอนไหน
ครับ
ท้าวราพนาสูรก็คือนนทกก็คือทศกัณฐ์นะ
ครับ
แต่ว่าปราบยักษ์ได้ท้าวราพนาสูรได้แต่ว่ามาตายด้วยเงื้อมือของนายพรานก็ระวังจะตกมาตายเรื่องเล็กๆนะส่วนเรื่องเงินทองได้จากทางไหนก็ได้จากทางนั้นส่วนความรักไพ่ใบนี้ความหมายคือถ้าเป็นโสดเนี่ยเพื่อนสนิทอาจเปลี่ยนสถานะมาเป็นคนพิเศษที่รู้ใจมีคู่แล้วนิ่งเข้าไว้ดีกว่า
อืม อืม